สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านอนุชาซาวด์เกษตรสมบูรณ์ครับอำเภอ เกษตรสมบูรณ์ บ้านสันติสุข ตำบลหนองพลงาม พาอัปเดตสินค้าครับ ร้านอนุชาซาวด์ อันนี้ตู้ demo ครับ กำลังถอดดอกครับ เอาไปทำสี ส่งลูกค้า พาชม ข้างในครับ ของเยอะแยะ มีของเข้ามาใหม่เรื่อยๆครับ ตู้ ช่างน็อต 18 นิ้ว เอ็มพอร์ต ลูกค้าครับ กำลังมาเรื่อยๆครับ นี่ครับตู้เสียงกลางพร้อมใช้งาน นี่บีวีแบนลั่นครับสูง 65 เซน อันนี้ เสียงกลางวอย4 นิ้ว KC Sound พร้อมใช้งานครับใบละ 7,500 บาท สนใจก็ทักมาได้ครับ ทักผมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผม ติดต่อให้อันนี้ ตู้อาจารย์โจ้ครับ 18 นิ้ว มี6 ใบครับ นะครับตู้มือสองครับ อันนี้จะเป็นสูตรเทอร์โบ
ขายได้ตู้อาจารย์โจ้
อันนี้ขายแล้วเจ๊
ครับเนี่ยอันนี้ขายไปแล้วขายพร้อมดอกเลย
อ๋อ
12 ใบเลยเจ๊เนี่ยไอ้ลูกค้าเอาพร้อมดอก6 ใบจากเชียงใหม่
อ๋ออันนี้ ขายแล้วครับ ส่งเชียงใหม่ครับ อันนี้ BV 21 นิ้วครับ อันนี้ใบทอดจากบาทเนี่ยเสีย
ราคาโปรมีใบละ 2,500 กับ 2,900 ครับ
2,500 กับ 2,900 ครับ
เป็นเทอร์โบ BV
นี่ครับ
ราคาโปรมีแค่อย่างละ8
เทอร์โบ
ใบ
ใหม่ๆอยู่เลยครับ นะครับของ ตู้มือหนึ่งกับมีครับนี่ ตู้ MP ครับ นี่ช่างน็อต นี่ ตู้บิ๊กซาวเซ็นเตอร์ชุมแพครับ เหลือ2 ใบ นี่ครับ โอ้เยอะครับตู้นี่ นะครับอีกมุมหนึ่งครับ นะครับดอกมือสอง อันนี้ไว้4 นิ้วครับ มือสอง ไว้4 นิ้ว อันนี้ไว้6นะครับแต่ว่าตูดเท่าไว้7.5เลยครับเบิ้งฝ่ามือผมครับ ปิดหูกับซีบมิดครับ ไงครับ ดอกละ 7,900 บาท 7,900ครับคุ้มเลยนะครับ ถ้ารถผู้ใดมากคนโทน ครับ
โอ้เสียวล้วงได้ดีเลย
เอาได้
ดอก เที่ยวไปเดโมครับนี่ถ่ายให้เห็นเลยครับ อาจารย์เจมส์กำลังยกออกครับ โอ้
โอ้ มันบ่ล่ะ
ได้บ่
โอ้บ่ได้ดอกเอาไว้ข้างก็เลย
โอ้ แรงดีแรงดี นี่
โอ้สัน
ของจริงครับ สั้นสู่ครับงุมไว้งุมไว้ โอ้โหวางยังแท้หมดนะ
มันเบาดิ
ของจริงครับ ดอกละจากโลครับเสีย
เกือบ40กว่าหมดเลย
ประมาณ50
50 โลครับประมาณโดยประมาณ อันนี้ใบจากบ้านนี่ตู้เปล่า
3,800ครับ
ตู้เปล่ามือหนึ่งช่างน็อต
เบิดแล้ว
ใบละ 3,800 ปากโหลดครับ
ยังเบิดแล้ว
ปากโหลด
นี่ครับ
อเมซอน นะครับอันนี้ตู้เปล่าครับ ของดีเมืองชุมแพครับนี่อมอดิโอครับ ใบละ 4,200 บาท มอนิเตอร์ครับใบละ 1,450 แบล็ก มีเยอะครับ ของต้องมาเลือกชมได้เลยครับ ออเดอร์6ครับออเดอร์65 นิ้วครับนี่ ออเดอร์65 นิ้วใบละ 4,200 บาท พร้อมใช้งานครับอันนี้พร้อมใช้งาน อันนี้ก็ ใบละ 4,200 บาท พร้อมใช้งานเหมือนเลยครับมือสองนะครับเป็นสินค้ามือสองแต่ว่าพร้อมใช้งาน เอาไปเปิดได้เลยครับ ต่อสายเปิดได้เลย BV15 ครับ นะครับ ดอก นี่ที่เด็ดครับ ฟรี Y4 ครับ ดอกละ 2,700 นะครับ อันนี้ดอกที่ใส่บนรถแห่เบียร์ออดิโอครับ ดอกละ 7,900 อันนี้ไอ้บ้า Voice 4ครับ รุ่นก้าวไกล
50 โลอะ
ดอกละ 3,900 บาท มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่ง
ยกของเอกครับโอ้ แต่อันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ตัวนี้รุ่นก้าวไกล
เติมสายไปดีนะ
ดอกละ 4,900 บาท อันนี้ไว้หาครับไว้ห้า
เนี่ยตัวแหวนดิ ตัวแหวน
เนี่ยพวกอุปกรณ์สายมีครบหมดครับนู่นครับ สินค้ามือสอง power ทับอะตอม มีทุกรุ่นครับ แทบทุกรุ่นนะครับ สินค้ามือสอง FA นี่ครับรุ่นยอดนิยม FB 9D FX 4D รุ่นยอดนิยมครับ 22,500 อันนี้ 21,500 ครับ 9D ครับ12มือหนึ่ง นี่ครับ signature ร้าน ดอกละ 2,200 บาทครับ
แห้งแค่สองดอกแรกแล้วครับ
รับประกันผ้าหมวก1 ปีครับ นี่กันครับ
ต่อไปได้แน่นอนครับ
นี่ครับ
วันนี้กับท่านนะครับ
มือสองกับมีเยอะครับผม ดอกฟรีดอกไอ้บ้า ดอกคานี้18 TP W100 เยอะครับ สนใจชิ้นในหรือว่า นี่ก็ ทักมาสอบถามได้ครับ หรือโทรสอบถามตามเบอร์โทร ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยครับ เรเดียน ร้าน ดอกพริก มีทุกรุ่นทุกแบบครับมือสอง ไฟพากับมีครับผม ไฟพาตู้เสียงกลางมือหนึ่งที่ยังรอลูกค้ารอประกอบครับ มีครบหมดครับ ปลั๊กไฟมือหนึ่งมือสอง เอเ ไม้ลอย นี่ครับ พร้อมใช้งานใบละ 4,900 ครับ
เรียบร้อย
นี่ครับ
มันก็ออกมาเลยงมเอาออกเลยสัน
คุณถอดดอกเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยให้ยังไงครับ
รถ
นี่ครับ
เดี๋ยวฟังใหม่กัน
ดอก จานเกมถอดเรียบร้อยแล้วครับ
ลบคลิปกัน
นี่ครับ เป็นไงครับ เมื่อยปะครับ
โอ้ชิวๆครับมีอีกวะครับ
ชิวๆโอ้มีอีก10 ดอกว่า
อ่า
ไปยกโชว์อีก10 เที่ยวนะฮะ
มีอีกวะครับ เฮียงหน่อยมีอีกวะ
ครับผมถอดเรียบร้อยครับ
มันเป็นดอกด้วย
ก็เป็นดอกเลย
นี่ครับ สนใจก็ นะครับ ติดต่อได้ครับ
เอาไป
ตามเบอร์โทรเลยครับนี่ครับ พิมพ์ไว้ให้ครับ
เอาวิดีโอเป็นสโลว์อ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้